สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอดพามาติดตามที่เทฮะ ที่เทงานหลวงของหัวหน้าโจยครับ ไม่ไกลนะครับอย่างที่เห็นตั้งแต่ที่แรกแล้วนี่ บ่องานหลวงของหัวหน้าโจยอยู่ตรงนี้นี่ เห็นเฉพาะแขนเจ้าปีศาจ ตัวอยู่ข้างล่างนี่เทใกล้ๆกับวันนี้รถ6 ล้อ8 คันครับ ประกอบไปด้วยรถบริษัท2 คัน บุญรอดดั้มTeam 3 คันครับ แล้วก็ไร้สังกัดวันนี้มาอีก2รวมเป็น3เป็น8 คันครับวันนี้ นี่ไร้สังกัด3บุญรอด3เรืองแสง2เป็น8 คันครับวันนี้ อ่ะทีเทก็ สบายหน่อยโล่งๆกว้างๆขนาดนี้โอ้โห ถ้ามีที่เทอย่างนี้สัก5 ไร่10 ไร่คงดีเนาะ ได้เที่ยวกันน่าดูเลย เจ้าตาต้าหายไปไหนไม่รู้ วันนี้ได้ข่าวว่าจะไปเท ของชาวบ้านนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหน เจ๊พึ่งสวัสดีครับ เทขนาดไหนอ่ะไปกว้างไหม
อ่า คือมีเท่าไหร่ยัดใส่ในมันหมด
ยัดให้มันเต็มเนี่ยนะ แล้วจะต้าไปไหน
กำลังจะตัดรถไปที่โรงเรียนเชียงหลวง
ไกลไหม อ๋อโรงเรียน
จ้ะ ขอมา50หรือ70นี่แหละ
50 เที่ยว70 เที่ยว
ประมาณนี้
ไปเทโรงเรียนต่อ
จ้ะ ก็เดี๋ยวตัดรถเข้าไป เทให้เขาไปแล้วเราก็จะเทปากบ่อจริงๆแล้วทีนี้ก็ ขึ้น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 
เอาแล้วไม่ไปในชาวบ้านเลย
ไม่ไปแล้วค่ะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วค่ะ
เราจะถมนี่ให้สูงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สูงเท่าภูเขาไปเลย
ไม่แค่เท่าอ่ะเอาให้สูงกว่าภูเขา
ดินมีเท่าไหร่มายัดนี่ให้หมดเลยใช่ไหม
ยัดนี่ให้หมดเลย
โอ้โห
อือฮึเดี๋ยวจะพาลูกน้องวิ่งลูกน้องเฮียสาววิ่งแบบปากบ่อ
จะขึ้นไปอีกกี่ชั้นเนาะ
อืม
สูงแน่ตรงนี้
มีกี่ชั้นยัดให้หมด
ยัดให้หมดเลยใช่ไหม่
ใช
เริ่มตัดไปยัง
ไหน
เริ่มตัดรถไปยัง
เริ่มแล้ว ตัด
คันไหนเป็นคันแรกอะแล้วของโคยอะ
ฮะ ไอไอสามท่อ
ไอเซมากุเตะ
เอาเหรอ
เอาบุญรอดไปเที่ยวแรกเลย
เอาทำไมล่ะ
<laughs> อ่ะ มาแล้วครับโอ้ ว่าจะมาถ่ายที่เท อย่าไปเทโรงเรียนก่อนไม่เป็นไร เราดูที่เทตรงนี้ก่อน เซมากุเตะของบุญรอดเป็นคันแรกครับที่จะไปเทโรงเรียน แล้วเราจะได้เห็นกี่เที่ยวเนี่ย ไปเทโรงเรียนซีมากุเตะ คันแรก นี่ครับบริเวณที่เท หัวหน้าโจยว่าเอ้ยเจ๊พึ่งบอกว่า ดินที่เหลือ ไปเทโรงเรียน70เที่ยว ดินที่เหลือจะเทตรงนี้แหละ ให้มันเต็มเลยฮะ เต็มแล้วก็ขึ้นอีกชั้นหนึ่งฮะ
เดี๋ยวต่อไปไปเทที่โรงเรียนนะคะ
ทุกคนจะต้องไปโรงเรียนนะ เรายังเด็กอยู่ต้องไปโรงเรียน นี่แหละครับคือบริเวณ ที่เทงานหลวงของหัวหน้าโจยหลังจากเสร็จโรงเรียนประมาณ70เที่ยวนะจะมาเทตรงนี้ต่อ มีเท่าไหร่ยัดให้หมดตรงนี้ ดินในงานหลวงมีเท่าไหร่ยัดให้หมดเลยนะหลังจากจบงานโรงเรียน เริ่มตัดรถไปแล้วครับเสมาคุเตะเป็นคันแรกที่ไปลงโรงเรียนครับ ทุกคนจะต้องไปโรงเรียนนะฮะ ไปหัด อ่านกอไก่ใหม่หรือไงเจ๊พึ่ง ฮะ
ฮะ
พาพวกนี้ไปเรียนหนังสือใหม่ไหม
ไม่เป็นเรื่องกีฬา
ไปเล่นกีฬา
จ้า
โดยเฉพาะคันขาวนี่ ต้องคูณ2เลยนะ
รุ่นสอง
หมายถึงว่าต้องอ่านหนังสือเยอะ คันขาวเนี่ยเจ้ารักคงคอยต้องอ่านหนังสือเยอะๆเพราะไม่ค่อยเข้าใจกับเขา ชอบทำอะไรแหวกแนวเขา อ่ะมาแล้วครับนี่เมืองตะลุงผัก หรือทีมงานไร้สังกัดเรา มาถึงเมื่อคืนเลยนะ คันนี้กับคันแดงฮะ อ่ะถอยมาถอยมา ยัดไม้เต็มนี่แหละ ไปโรงเรียน มีดินสอปากกายังลบยัง เจ๊พึ่งบอกให้ไปโรงเรียนนะเอาดินสอปากกาไปด้วยนะ
เนี่ยยอมสละไปว่าเป็นไข้แล้วนะ
ทุกคนเตรียมสมุดหนังสือไปเรียนด้วย
ไม่มีสมุดปากกาจะต้องไปซื้อก่อน
หนังสือก่อน
ซื้อกระเป๋าเลย ไม่มีที่นอน
เดี๋ยวเราไปเรียนหนังสือเสร็จแล้วเราก็ต้องไปกินนมนะ โรงเรียนมีนมให้กินด้วย นมโรงเรียนครับนมโรงเรียน ไม่ใช่นมอย่างอื่นนะนมโรงเรียน อ่ะมาแล้วครับคันนี้ลายสังกัด แหมว่าจะมาดูให้ครบ8คันหน่อยเทที่นี่ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วฮะว่าดินงานหลวงหลังจากเทโรงเรียนแล้วจะมากองอยู่นี่แหละ ดูซิว่ามันจะสูงขนาดไหน เหมือนกองเท่ากับกองสต็อกลูกรังของทีมงานเรืองแสงหรือเปล่า จะสูงเท่ากันไหม เดี๋ยวเราคอยติดตามนะ แต่ผมบอกเลยว่า โอ้โห สูงแน่ๆ
ไปโรงเรียนเด้อ
สั่งทุกคนให้ไปโรงเรียนนะ อะไรโตป่านนี้ให้ไปโรงเรียนอีก อ่ะ ไปเรียนคนละรอบ ไปเรียนอีกรอบหนึ่ง ไปฝึกไปรื้อฟื้น ว่าคนใครคนไหน ใครมั่งท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่ได้มั่งไปเรียนใหม่นะ ดินตรงนี้ก็เมื่อก่อนเรืองแสงนี่แหละครับหรือทีมงานหัวหน้าโจ้ยเคยมาเทไว้นู่น เห็นไหมสระน้ำอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตอนนั้นเรืองแสงมาทำงานอยู่นี่ฮะบ่องานหลวงเอามาเทอยู่นี่แหละ มารอบนี้ก็มาเทอีก เอากองไว้ตรงนี้แหละ เพื่อ ที่สาธารณะงานหลวง ที่สาธารณะหรือว่าที่ ของหมู่บ้าน ขาดเหลืออะไรก็มาเอาตรงนี้ได้ฮะ ก็ดีเหมือนกัน เผื่อที่สาธารณะหรือที่สาธารณะในหมู่บ้านขาดเหลือตรงไหนก็มาเอาตรงนี้กันเอามากองตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะฝาท้ายไม่งับ เจ้าทะเลซ่า อ่ะเดี๋ยวเราให้เห็นอีก2คันครับ แต่จะไม่เห็นคันเซมากุเตะ เพราะเซมากุเตะเป็นคันแรกที่จะไปโรงเรียนฮะ มาแล้วครับหัวหน้านุเรา อ่ะมาแล้วครับ หัวหน้านุเรา เอาไว้กี่คันดี
ก็พาวิ่งมาก่อนสิ ยังยากก็วิ่งมาแล้วแหมไม่จะง่ายๆจะไปอยู่วิ่งยังไงอะ
อ่ะถอยมาแล้ว อ่ะคันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายนะ ที่มาเทตรงนี้ฮะบังลุยเราบังลุย วันนี้ มีโอกาสได้มาช่วยหัวหน้าโจอีกคันหนึ่ง ลืมบอกอย่าโทรให้ ลืมบอกหัวหน้านุให้ไปโรงเรียนครับ อ่ะ เดี๋ยวเหลือเซมาโกเตอีก เซมาโกเตอีกคันหนึ่งครับจะเป็นคันสุดท้าย ที่มาเทตรงนี้ฮะ ผมบอกแล้วว่าถ้าวันไหนรถผมว่าง ผมจะเอามาช่วยดีนะลายสังกัดมาก่อนถ้าลายสังกัดไม่มานี่ผมว่าจะเอามา5 คันเลยนะ ของทีมงานบุญรอดครับเอามาช่วยพอดีได้ข่าวว่า ลายสังกัดมาก็เลยส่งบางลุยมาแค่คันเดียวครับวันนี้ อ้าว อ๋อมันต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ให้วิ่งอ้อมไง
โอ้ ผมก็นึกว่าจะมาเทนี่อ๋อ นู่น
นั่นน่ะไอ้สามท่อนั่นไง ไอ้เจ้าสามท่อนั่นแหละให้เจ้าสามท่อไปก่อนเพราะตาต้าไปคอยแล้ว
อ๋อ ไปแล้ว
ไปคอยแล้ว
อ่ะไปกันหมดแล้ว
ก็จะได้ไม่มันก็จะไม่วิ่งไกลไงถ้าเกิดอ้อมไปนู่นก็มันเป็นทางลาดยางเขา
อ๋อลาดยางเขาเพิ่งลาดยางใหม่
ใช่มันยังไม่ถึงอาทิตย์ไงหนูก็เลยไม่กล้าเหยียบของเขา
อ๋อใช้อ้อมเอาดีแล้วครับ
มันก็ไม่ได้อ้อมไกลนะมันก็อ้อมสนามนี้นะแล้วก็ออกไป
ไปเหยียบลาดยางเขาจะมีปัญหาอะไรซวยอีก
วัดคิดให้พร้อมแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้มาดูแล้วว่าที่เท งานหลวงหัวหน้าจร๊ยตรงนี้จะสูงเท่ากับภูเขาหรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยติดตามครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ